เรื่องจริงนี่คือเพื่อนของลุงบุญมาเนี่ยคือแกเสียชีวิตไปได้หลายปีแหละ แต่จู่ๆมาฝันเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้ อายุของเพื่อนลุงบุญมาครับ อายุหกสิบเจ็ดปี หกสิบเจ็ดปี แต่ว่าแกเสียชีวิตไปได้หลายปีแหละหกเจ็ด บ้านเลขที่คือลุงบุญมาไม่รู้ เลยต้องให้หลานครับ ขับมอเตอร์ไซค์พาไปดูบ้านเลขที่ เพราะว่าแกก็จำไม่ได้เนาะ เลขที่บ้านหลังนะครับ คือสองเก้าหก สองเก้าหก เล่ากับฝัน เล่ากับอยากเสี่ยงโชคเนาะ ก็เลยต้องให้หลานครับ ขับมอเตอร์ไซค์พาไปเบิ่งบ้านเลขที่ แต่ลุงบุญมาน่ะ คือแกก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านนะ เพราะว่าบ้านน่ะไม่มีคนอยู่ แกก็แนมใกล้ๆครับ ไม่เห็นหรอกสายตาคนแก่ แกก็บอกให้หลานเบิ่งว่าบ้านเลขที่เขาเลขที่หยัง เพราะว่าหน้าบ้านน่ะคือเขาจะเขียนแบบ เอาโตเหมือนกับปากกาเมจิกเขียนข้างในบ้านเป็นไม้นะ เขียน เขียนคำว่าสองเก้าหกนี่ก็คือบ้านเลขที่ กะลองพิจารณาเบิ่งครับ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด นี่คือความฝันของลุงบุญมา แล้วแต่คนชอบนะครับนะ ส่วนตัวผมมักบ่ มันกับบ่แน่ครับ มันอาจจะออกอีกก็ได้ สองเก้าหกนี่สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับลุงบุญมา ลุงบุญมาครับ เมื่อกี้เพิ่นฝัน แล้วก็แกก็บอกตัวเลขคือ หกเก้าห้า นะครับเนาะ ถ้าหากว่าไปตัดเล่น ก็ทั้ง หกห้า ทั้ง ห้าเก้า ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ มื้อนี้ครับ ลุงบุญมาเพิ่นฝัน เห็นเพื่อนคนหนึ่งครับ ที่ตายไปได้หลายปีแล้วครับ แล้วจู่ๆมาฝันเห็นเขายังไงก็ไม่รู้ครับ เพื่อนน่ะ พาลุงบุญมาครับ ไปกินข้าวอยู่บ้านของเขา เอาไงครับ บ้านเลขที่น่ะ ลุงบุญมาจำบ่ได้ดอก ต้องให้หลานน่ะ พาไป เพราะว่าตอนนี้คือลุงบุญมาก็อายุเยอะเติบเนาะ เวลาจะขี่มอเตอร์ไซค์อย่างคือมันจะขี่ยาก ลุงบุญมาครับ ก็เลยพาหลานครับ ให้หลานพาขับมอเตอร์ไซค์ไป เพื่อนหาเพื่อน ไม่ใช่หาเพื่อนดิ ไปบ้านเพื่อน ว่าอยากรู้ว่าเลขที่บ้านเขาน่ะเลขที่บ้านอะไร ซึ่งมันอยู่คนละหมู่บ้าน เพิ่นเป็นหมู่กันมาด้นแหละครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะตาย ตายไปได้หลายปีแล้ว จู่ๆก็มาฝันเห็น ลุงบุญมาเนี่ยเพิ่นฝันตั้งแต่วันเลขออกเลยนะ เลขออกปุ๊บฝันปั๊บ หมู่อะ ผู้ชายอะ มาหาเพิ่น แต่ว่าบ่ได้มาหาลุงบุญมาอยู่ในบ้านดอก ลุงบุญมาเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นกำลังนั่ง เป๊ก เป๊กเหล้าอยู่อยู่ในร้านค้า แล้วเพื่อนครับมาจากไสบ่ฮู้ มาเอิ้น มาเอิ้นลุงบุญมา ลุงบุญมาเห็นครับ ก็เลยลุกขึ้นมาดีใจ ก็เลยแล่นไปกอดหมู่ ไปกอดหมู่ตบบ่าหมู่ตบหลังหมู่สินะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้นครับหมู่ ก็ชวนลุงมาครับ เดิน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  บ่ฮู้ว่าเดินไปไส แล้วจู่ๆมาถึงหน้าบ้าน หน้าบ้านของเพื่อนลุงมาแหละ แล้วก็หมู่เนี่ยก็ชวนลุงมาครับมากินข้าว อยู่ในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว แล้วก็ หมู่กลับไปตักข้าวมา ไปตักแกงมา ลุงบุญมาจำได้เลย มีแกงหน่อไม้และก็แกงเห็ด สองอย่าง แกงหน่อไม้แล้วก็แกงเห็ด กินกับข้าวเหนียว หมู่กะตักข้าวเหนียวให้ลุงบุญมา ลุงบุญมากะตักแกงพากันกินกัน สองคน เพื่อนแล้วก็ลุงบุญมากินอยู่บ้านของเพื่อนลุงบุญมา กินจนอิ่มครับ กินจนอิ่มเลยกินแล้ว ก็พากันนอนเว้นอยู่ในหันแหละ ช่วงเวลาในความฝันเพิ่นว่ามันเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆ ประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยนะ ประมาณนั้นน่ะในความฝัน ฝันแค่นี้ครับ ฝันแค่นี้ฝันบ่ยากหรอกฝันสั้น ฝันว่าเจ้าของนี่กำลังนั่งเป๊กเหล้าอยู่ในร้านค้า แล้วก็ได้ยินเสียงเอิ้น แนมไปเอ้า มันหมู่เฮานี่ว่าดีใจก็เลยแล่นไปกอดกัน ไปกอดกันว่าซั่นแล้วจู่ๆหมู่น่ะกับส่วน ย่างไปใส่กับบ่ฮู้ สักพักนึงมาโผล่อยู่บ้านหมู่ หมู่ก็ไปตักข้าว ไปตักแกงหน่อไม้กับแกงเห็ดครับมาให้กิน ก็พากันกินกินจนอิ่มข้าวเหนียวเนาะมันอิ่มแล้วหนังตามันหย่อนมาเนี่ย บัดพอมันง่วงมาเนี่ยพากันนอนเว้นนอนหันละ จำได้แค่นั้นจำได้แค่นั้นเอง เรื่องจริงนี่คือเพื่อนของลุงมาเนี่ยคือแกเสียชีวิตไปได้หลายปีแล้วแหละ แต่จู่ๆมาฝันเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้ อายุของ เพื่อนลุงบุญมาครับอายุหกสิบเจ็ดปี หกสิบเจ็ดปีแต่ว่าแกเสียชีวิตไปได้หลายปีแหละหกเจ็ด บ้านเลขที่คือลุงบุญมาไม่รู้ เลยต้องให้หลานครับ ขับมอเตอร์ไซค์พาไปดูบ้านเลขที่เพราะว่าแกก็จำไม่ได้เนาะ เลขที่บ้านหลังนะครับคือสองเก้าหก สองเก้าหก ระวังครับอาจจะเป็นศูนย์เก้าหกก็ได้เพราะว่าเพื่อนเป็นผี แล้วก็กิน อิ่มด้วยอาจจะเป็นศูนย์เก้าหกก็ได้ อายุเพื่อนคือหกสิบเจ็ด บ้านเลขที่คือสองเก้าหก ศูนย์เก้าหก แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับลุงบุญมาแกบอก ระวังอาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดก็ได้ เพราะว่าเพื่อนเนาะเป็นผีอาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดก็ได้ อีกตัวหนึ่ง ผมก็เลยว่าคือหลายแท้ลุงเลขหยังคือหลายแท้ เอาบ่มักกับบ่มักถ้ามักนำก็ จดไว้แต่ถ้าบ่มักก็แล้วไปแต่ว่าลุงน่ะก็คิดได้ ว่าเขาเนี่ยเป็นผีเขาหกสิบเจ็ดปี ใช่ไหมครับ เขาเนี่ยหกสิบเจ็ดปีเขาตายแล้ว แล้วเขาเป็นผีอาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดก็ได้ แล้วเขากินก็อาจจะเป็นเก้าหกเจ็ดก็ได้อันนี้คือความคิดของลุงบุญมานะ แต่ทุกคนไม่ต้องไปซื้อตามแกนะบางคนอาจจะไม่ได้ฟังครับ แต่ ซื้อแค่หกเจ็ดก็ได้หกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดก็ได้แต่ลุงบุญมาแกบอกว่า อายุน่ะหกสิบเจ็ดปี บ้านเลขที่เนี่ยคือสองเก้าหก อันนี้คือลุงบุญมาแกเพิ่มเติมนะ อาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ด เก้าหกเจ็ดหรือศูนย์เก้าหกก็ได้ แล้วแต่มักห้าบาทสิบบาทแล้วว่านี่คือคำพูดของลุงบุญมานะแล้วแต่คนครับบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือเป็นคำพูดของคนแก่เนาะแล้วก็บอกแล้วแต่ ฝันในหางเดียวเม็ดเดียวก็ก็แล้วแต่เพิ่นสำหรับเฮาเฮาก็ว่า เฮาก็ตีซ้ายตีขวาเนาะตีจนกว่ามันสิถูกพุ่นล่ะ ก็แล้วแต่โชคครับอย่างเช่นว่าเราซื้อสองเก้าหกเยอะมากๆมันไม่ออกมันไปออกศูนย์เก้าหกแบบนี้ก็ได้ประมาณนั้นครับ นี่คือเป็นความฝันของลุงบุญมา ถ้าหากว่าผมเขียนให้นะถ้าหากว่าผมเขียนให้ผมจะเขียนให้แค่ อายุหกเจ็ดบ้านเลขที่คือสองเก้าหก เพิ่มเติมจากลุงบุญมาก็คือ ศูนย์เก้าหก ศูนย์หกเจ็ด เก้าหกเจ็ดนี่คือเพิ่มเติมจากลุงบุญมา นั่นแหละครับคือที่ไปที่มาของความฝันของลุงบุญมา เล่ากับฝัน เล่ากับอยากเสี่ยงโชคเนาะ ก็เลยต้องให้หลานครับ ขับมอไซค์พาไปเบิ่งบ้านเลขที่ แต่ลุงบุญมาน่ะคือแกก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านนะเพราะว่าบ้านน่ะไม่มีคนอยู่ แกก็แนมใกล้ๆครับ ไม่เห็นหรอกสายตาคนแก่แกก็บอกให้หลานเบิ่งว่าบ้านเลขที่เขาเลขที่หยังเพราะว่าหน้าบ้านน่ะคือเขาจะเขียนแบบ เอาโตเหมือนกับปากกาเมจิกเขียนข้างในบ้านเป็นไม้นะเขียนเขียนคำว่าสองเก้าหกนี่คือบ้านเลขที่ กะลองพิจารณาเบิ่งครับสิบหกตุลาคมหกเจ็ดนี่คือความฝันของลุงบุญมา แล้วแต่คนชอบนะครับนะส่วนตัวผมมักบ่ มันกับบ่แน่ครับมันอาจจะออกอีกก็ได้ศูนย์หกเจ็ด ระวังครับ ซื้อศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดเลขออกศูนย์เก้าเจ็ดกับพ่อแห้งล่ะ บางคนครับซื้อไปก็ต้องซื้อกลับบ้าง กบหน้าว่าเลขหลายเนาะ คือผมก็พูดตามคนฝันครับ คนฝันเบิ่นภาพผมบอกแบบไหนผมก็บอกสนะเพื่อเลขมันออกมาเนาะ แล้วแต่คนชอบครับคนเราก็ซื้อแค่หกเจ็ด เก้าเจ็ดก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ครับผมจะเน้นเลขสามตัว บนซะส่วนใหญ่ งวดนี้ก็ขอต้องขอขอบคุณลุงมาหลายๆครับที่ว่าเอาแนวทางมาเล่าให้ฟัง เราก็บอกว่าเราก็ เป็นคนที่ว่า มักเข้าวัดนะครับแล้วก็มักไปนั่งอยู่ ใต้ต้นต้นยางอยู่วัดบ้านขะยุง แล้วก็โชคดีครับอาจจะเป็นโชคดีของแกก็ได้ ถูกเลขบ้างเล็กๆน้อยๆครับไม่มากก็ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่กับพ่อหลุ่น พอเสี่ยงโชคไปแต่ละงวดแต่ละมือแล้วว่า สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรครับขอให้ดูมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ถูกเลขถูกหวย เยอะๆครับ